ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่กับช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะเราก็อยู่เกม Roblox อยู่กับ map Fisch นะครับหรือว่า map ตกปลานะครับ เพราะว่าวันนี้มีโค้ดตัวใหม่นะครับเนาะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟนะครับถ้าคนไหนอยากได้โค้ดเงินโค้ดเบ็ดนะครับเนาะก็คือคลิปนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่าจะมีนะครับเนาะในส่วนของ โค้ดมาใหม่นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของโค้ดมาใหม่นะครับก็ต้องฝากติดตามคลิปนี้ด้วยละกันนะครับเนาะและอย่างที่พี่บอกเลยละกันนะครับเนาะว่าโค้ดมาใหม่นี้นะครับเนาะเป็นโค้ดที่แบบว่าหลายๆคนไม่ควรพลาดด้วยนะครับเนาะเพราะว่าเป็นโค้ดเงินนะครับเนาะและเป็นโค้ดที่ทุกคนคิดไม่ถึงนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่ ดีชีสช็อปมีไก่เบ็ด map Fisch ขายราคา 1 บาทมีครบทุกอย่าง 1 เบ็ดไปจนถึง 5 เบ็ด และมีไก่เงินไก่หินไก่ปลาก็มีขายรับฟาร์มทุกอย่างในเกม บริการกด game pass ราคาถูกรับเติม Robux แท้ใครตามหารหัส map Fisch อยู่กดเข้าลิงก์ใต้คลิปพี่มาได้เลย แจกให้ทั้งหมดแล้วกันนะครับและมาอัปเดตโค้ดให้แล้วกันนะครับเพราะว่าพี่อัปเดตโค้ดก็ประมาณสัปดาห์หลังนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าไม่ได้ทำคลิปนานเลยนะครับเนาะเอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวพี่จะมาแจกโค้ดเต็มระบบให้แล้วกันนะครับเป็นโค้ดที่ยังใช้ได้อยู่ยังใช้ได้อยู่นะครับทุกคนและเป็นโค้ดยกเซิร์ฟเลยนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของโค้ดนะครับทุกคนก็คือห้ามพลาดคลิปนี้แล้วกันนะครับและคลิปนี้ถ้ามีคนดู 9,000 คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของ Robux 300 Robux นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่คนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของ Robux นะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าถ้าอยากได้ Robux นะครับเนาะก็แค่กดไลค์กดแชร์นะครับทุกคนมาเรามาแจกโค้ดกันเลยดีกว่านะครับเนาะมาดูนะครับว่าโค้ดนะครับเนาะจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับทุกคนก็คือถ้าคนไหนเข้าไม่เป็นนะครับอย่าลืมเข้าตรงเมนูด้านบนนะครับเนาะมันจะเขียนคำว่าเมนูนะครับเนาะแล้วก็จิ้มเข้ามาได้เลยนะครับและเลื่อนขึ้นมานะครับจนสุดนะครับก็จะเจอนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะจุดที่สามารถใส่โค้ดได้นะครับและโค้ดแรกที่ทุกคนจะเอาไปใส่และใส่ได้แน่นอนนะครับเนาะเป็นโค้ดตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่านี่เลยนะครับเนาะสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนก็เป็นโค้ดตัวใหม่ล่าสุดนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็พิมพ์ตามนี้ได้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่านี่เลยนะครับเนาะ TH นะครับ ANK นะครับเนาะแล้วก็ YOUFOLL นะครับเนาะแล้วก็ OWL W E R นะครับเนาะแล้วก็ S นะครับเนาะแล้วก็3นะครับทุกคนโค้ดใหม่ล่าสุดนะครับเนาะถามว่าโค้ดตัวนี้นะครับเนาะก็คือได้อะไรนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าโค้ดตัวนี้นะครับเนาะก็คือเป็นโค้ดที่แบบว่ามาใหม่นะครับเนาะและสามารถรับได้ทุกคนสามารถใส่ได้ทุกคนนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะสิ่งที่ได้นะครับเนาะได้อะไรนะครับเดี๋ยวพี่ให้ดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวพี่กดใส่ก่อนนะครับเนาะเพราะว่าโค้ดนี้นะครับเนาะอย่างที่พี่บอกนะครับว่ามีจำนวนจำกัดนะครับ GM แจกมานะครับเนาะเกือบจะได้ทุกคนนะครับที่จริงได้ทุกคนนะครับเนาะเอาประมาณนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าเพิ่งแจกมานะครับยังไงทุกคนก็ใส่ได้แน่นอนนะครับเนาะก็เอาไปใส่กันได้นะครับทุกคนเพราะว่าเป็นโค้ดตัวใหม่ล่าสุดนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของโค้ดตัวใหม่นะครับเนาะถามว่าได้อะไรนะครับก็คือนี่เลยนะครับเราก็จะได้ในส่วนของตรงนี้นะครับเนาะเป็นอีเวนต์ตรงนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับเราก็จะได้แบบนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าพูดง่ายๆก็คืออาจจะเป็นเบ็ดนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเราก็จะได้โค้ดเบ็ดนะครับเนาะนี่เลยนะครับก็เป็นเบ็ดประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าโคตรจะดีนะครับเนาะนี่เลยนะครับเนาะเป็นโค้ดเบ็ดประมาณนี้เลยนะครับเนาะเอาไปใส่ได้เลยนะครับเนาะและโค้ดต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านโค้ดตัวนี้นะครับเนาะ MERRY นะครับ SISG นะครับเนาะ HMAS นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับก็เป็นโค้ดใหม่เหมือนกันนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้โค้ดตัวนี้นะครับเนาะก็มีแน่นอนนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะโคตรสุดนะครับทุกคนและโค้ดตัวนี้นะครับเนาะก็สามารถใส่ได้แบบยกเซิร์ฟเลยนะครับเนาะแต่รีบใส่หน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าใส่ช้านะครับเนาะอาจจะหมดอายุและก็สามารถนะครับเนาะก็คือหมดอายุได้นะครับและไม่สามารถนะครับเนาะใช้ได้อีกต่อไปนะครับทุกคนก็โค้ดตัวนี้ถามว่าได้อะไรนะครับเนาะก็คือสิ่งที่ได้จากโค้ดตัวนี้นะครับเนาะก็จะมีตามนี้เลยนะครับเนาะสำหรับสิ่งที่ได้นะครับเนาะก็ถือว่าคุ้มแน่นอนนะครับเนาะแต่ละโค้ดที่ทุกคนจะได้ไปนะครับเนาะก็เงิน500เหรียญนะครับเนาะนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นเงินประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็มีเหยื่อนะครับทุกคนก็ถือว่าประมาณนี้เลยนะครับเนาะมีเหยื่อด้วยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็มีเหยื่อมีอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาเป็นโค้ดตัวนี้นะครับเนาะ TH นะครับ ANK นะครับแล้วก็ WY นะครับเนาะมาจากไหนนะครับก็คือ TH ANK แล้วก็ Y นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะ OUS นะครับเนาะแล้วก็ O L L O นะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับเนาะ WERH แล้วก็ 2 นะครับ ทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็คือหลายคนนะครับเนาะยังไม่ได้ใส่ก็เอาไปใส่กันได้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับก็เป็นโค้ดใหม่และเป็นโค้ดที่ยังใช้ได้อยู่แน่นอนนะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้นะครับสามารถเอาไปใช้กันได้นะครับ ทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะรับประกันเลยนะครับว่าโค้ดนะครับเนาะก็มีประมาณนี้นะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านโค้ดตัวใหม่นะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ากิจกรรมนะครับเนาะโคตรดีนะครับ สิ่งที่ได้ก็คือจะมีทางด้านของเงิน 5,000 เบลีนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ไปเบลีได้ยังไงนะครับเนาะก็คือ 5,000 เหรียญนะครับเนาะจะไปบอกพูดเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับและได้สิ่งของเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเหยื่อหรือว่าอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าแต่ละคนที่พี่แจกไปนะครับเนาะก็เรียกว่ามีจำนวนจำกัดนะครับเนาะถ้าคนไหนใช้ไม่ได้นะครับ ก็แสดงว่าโค้ดนั้นหมดอายุแล้วนะครับเนาะเพราะว่ามันเร็วมากนะครับ ทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับ มันมีหมดอายุมันมีจำกัดอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับแบบนี้นะครับเนาะก็ต้องรีบใส่หน่อยละกันนะครับ ทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับ ทุกคนก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับและพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์สมัครไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนเต็มที่แล้วนะครับ ทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับเนาะคนละ1ไลค์คนละ1แชร์แล้วกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าคลิปวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ ทุกคนบ๊ายบาย